ไปทางไหนว่าจะได้
ไปพี่น้อง ชม รถพุ่มพวง รถขายอาหารบ่แม่นแต่คนเด้พี่น้องพอแต่รถอันพุ่มพวงมาจอดปุ๊บหมากะคือกันพี่น้องมาเบิงมีอีหยังมาขายแหน่อากาศร้อนคักพี่น้องโอ้ยมื้อนี้สองมื้อแล้วมื้อวานก็ร้อนคือกันมื้อนี้ก็ร้อนคือกันพี่น้องข้างในเพิ่นนี่มีทุกแนวเด้พี่น้องมีไข่
เอาเส้นเล็กเบิดตอนนี้
มีข้าวปุ้น มีปลาร้าเอาปลาร้าก่อนพี่น้องปลาแดกหอมใหญ่กระเทียมพริกแบบพริกบ้านเฮาแล้วก็พริกตำบักฮุงพริกตำบักฮุงนี่อันนี้เขาเรียกพริกจินดาเนาะพริกจินดานี่ทุกมื้อนี่ราคาถูกเนาะแล้วก็มีบักนาวมากันนี่ก็ราคาถูกคือกันมะเขือเทศถุงละ20 บาทบ่มะเขือเทศเอาได้หลายเนาะเนาะนี่ก็ผักต่างๆแล้วก็หนังที่เขาจะต้มเรียบร้อยพี่น้องกุ้งขาวปลาทูนึ่งขนมก็มีพี่น้องอันนี้ประเภทไก่มีปีกมีขามีตีนอันนี้เป็นหยัง
เนื้อหมู
เนื้อหมูพี่น้องเนื้อหมูก็มีแล้วก็ผักหอมอันนี้เห็ดนางลมหรือนางฟ้าเห็ดพี่น้องโอ้เห็ดขอนขาวตัวเห็ดขาวอันนี้หอมนี่เห็ดญี่ปุ่นแครอทผักกาดหัวผักกาดมะฮุงพี่น้องแตงโมแตงโมหน่วยเท่าใดเนาะพ่อค้า
มีหน่วยละ20กับหน่วยละ35
นี่บ่35แดงดีบ่
แดงดีครับ
35แตงแตงกันนะพี่น้อง ตลาดแลงก็ซื้อ รถมาขายก็ซื้อ พี่น้อง ซื้อดีดี จักสิเอาเงินมาแต่ไสกะด้อกะเดี้ยเนาะ อันนี้บักขามพี่น้อง ผักกาด เป็นเท่าใดพ่อค้า
ปลาร้าก็แม่น
แม่นจ้ะ
เป็น 75 ครับ
75